สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ168อำนาจเจริญนะครับ ร้านเราตั้งอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้พามาชมเข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็นเจ้า BMW นะครับ S1000R แปลง RR นะครับ คันนี้ปีคศ 2016 แท้นะครับ ยางหน้าหลังเต็มนะครับ Rosso นะครับผม ปี 22 นะครับ ยางเต็มมากนะครับ Rosso T นะครับผม ท่อ AR Full นะครับ เกียร์โยง เกียร์เป็นของจิลเลตนะครับ HP นะครับ คาร์บอนครอบอาร์มบังโคลนหลังนะครับ ครอบเฟรมข้างคาร์บอนหมดนะครับ บังโคลนหน้านะครับ ชุดสีสวยเลยนะครับ น็อตเนิร์ดครบนะครับ ครอบถังคาร์บอนนะครับ แปลงสวยมากนะครับคันนี้ คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 14,000นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ เลขไมล์ 14,900นะครับ รถสวยมากนะครับ ปี 16 แท้นะครับ ไฟหน้ายางเยิงเต็มหมดนะครับ เอกสารครบเล่มโอนเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังคลิปสตาร์ทกันนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ราคา 350,000 นะครับ สวยๆเลยนะครับ สต็อปเปอร์สวยเดิมนะครับผม คันนี้รถอยู่อำนาจเจริญนะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ให้ที่เพจนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ